เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ผมก็จะมาสอน ทำทีวีนะฮะแบบนี้นะฮะเอ้ยแบบไหนว่าแบบนี้ แบบนี้นะฮะ อ่ะกดปุ่มปึ๊บไม่มีอะไร แต่สามารถเปลี่ยนช่องได้ด้วยนะฮะตึก ตึก ตึก อ้าวอ้าว อันนี้มันมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่เป็นไร เราจะมาสอนทำกันเลยนะฮะสิ่งที่ต้องเตรียมก็ต้องมี oak star อะไร เราจะเป็นที่นั่งอ่ะ <laughs> แล้วก็ไอ้นี่นะฮะ oak fence นี่แหละ แล้วก็ wooden plank นะฮะ แล้วก็ มันคือรูปภาพอ่ะมันคือรูปภาพ painting แล้วก็กระจก slab wood slab เอา slab อันไหนก็ได้นะฮะ ไม้ก็บล็อกเหมือนกันอันไหนก็ได้ อันนี้ก็เป็น item frame อย่างต่อไปก็ item frame อันนี้ไม่เกี่ยวนะไอผมเตรียมผิดนะ แล้วก็ปุ่ม แล้วก็ป้ายนะฮะ แค่นี้ นี่ที่ต้องเตรียม มาดูการสร้างกันเลยครับ อย่างแรกก็ต้องวางโอ๊ย วางผิดเลยอย่างแรกก็ต้องวางบล็อกไม้นะฮะ wooden plank แล้วก็วางอันเนี้ย oak fence รั้วอะไร แล้วก็วาง รูปภาพนะฮะแล้วก็กดไม่บินก็ได้กดรัวๆเลย โอ้ยโอ้ย แล้วก็กดไป แล้วแต่เรานะฮะว่าจะเอารูปภาพเยอะขนาดไหนนะฮะ เผื่อไปทุบตลอดเลยกู แค่นี้ก็พอละกันแล้วก็ item frame วางรอบๆเลยอันนี้ผม edit มานะฮะ edit มากระจกก็ได้เอ้ยเชี่ยวางผิดเลย นี่แล้วก็กระจก ไม่รู้รีบ edit นะฮะ อีกเครดิตก็น่าจะไว้ใต้ล่างคลิปก็ดีนะ อือฮึ เฮ้ยเราก็วาง item frame ไปเอาเฮ้ยวางผิดเลยกูนี่วางงี้ มันก็จะได้อย่างงี้ใช่ไหมฮะวางปุ่มตรงนี้ฮะโอ๊ย ทำไมชอบไปกดที่ป้ายจังเลยว่ากูเนี่ยวางปุ่มนะฮะ แล้วก็วาง slab ตรงนี้ <coughs> แล้วก็วางตรงนี้ต่างกัน2บล็อกนะฮะ เขาบอกว่า ต้องดูทีวีระยะ1 เมตรขึ้นไปนะฮะ นี่ผม2 เมตรเลยครับ วางป้าย เขียนอะไรก็ได้เขียนไปเถอะ เขียน ไปเถอะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะดูนะ ชึบ กดชิป กดเปิดนี่คือเปิดทีวีนะแต่กูเปิดไม่ได้เพราะกดชิปอยู่ เปิด เปลี่ยนทีวีโอ้ตึบไม่หนุกไม่หนุกไม่หนุกมีแต่รูปภาพเดิมๆนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ โอ้โห เละเลยครับ บ๊ายบายครับ